ได้กี่ตัว
สอง พ่อไหนไปเก็บหนูมาแล้ว
ไปเก็บมาแล้วดิ
เอ้าทำไมไม่ชวนหนูไปอ่ะ
ก็ตัวเองยังไม่ตื่นไง
ก็หนูตื่นแล้วเนี่ย
นี่นะ ไปแล้วผมวันนี้เดี๋ยวก็ใส่กับดักหนูพี่เป็นโนนะผมเอามา10 หลังนะผม <laughs> ตามมาด้วยนะครับ นี่ถึงที่หมายแล้วผม มีหนูให้ใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แล้วตาหน้ามาเนี่ย <laughs>
พ่อนาย
จ๋า
ดอกสวยมากเลยนะตรงนู้นน่ะดอกสวยมากเลย
นี่เลยทางนี้
ทางนี้ หนูอยากไปอยู่นะ
ร้อนไหม
ร้อน
<laughs> ก็สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับ พี่เป็นโนนะผม <laughs> มากับลูกสาวนะผม มาใส่หนูเอามา10 คันนะผมตามมาด้วยนะทีแรกมันจะมาดักกันเยอะนะครับผมนี่ลูกสาวมาด้วยนะ คิดตายเหมือนเดิมผมไปเดี๋ยวใส่ กันไว้แล้วนะผมเดี๋ยวลูกสาวมา <laughs> ร้อนนะผมบอกให้อยู่บ้านมาอยู่นะผม เดี๋ยวใส่ไวๆเลยนะผมแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีตอนถ่ายเลยนะครับผม ก็นี่นะผมแหวกใส่ไปมั่วๆนะผมไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเนี่ยมาก็ลูกสาวนะผม รีบดักรีบอะไรนะผมเพราะว่าลูกสาวรออยู่ข้างนอกนะผมนะ นั่นนะ <laughs> มาพี่เป็นโนนะผม ใส่เนี่ยครับใกล้ๆกันนะผมเผื่อได้ลุ้นนะผมแล้วก็เมื่อกี้ใส่ตรงนี้ไว้หลังนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยสภาพ ดักใช้ป่าเนี่ยนะผม ไปผมเหมือนรอยเขาเพิ่งใส่ไปเมื่อคืนนะผมแต่ก็ใส่ทิ้งไว้3 หลังนะผมเดี๋ยวเช้ามาลุ้นกัน เดี๋ยวพาพี่เป็นโนกลับบ้านนะผมพี่เป็นโนร้อนนะ นี่
ไปไหนนะ
ไป กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับแล้ว
เมื่อกี้หนูเอาดอกไม้มาด้วย
เอาดอกไม้มาด้วยอ่ะ
ใช่เอาดอกไม้ไปด้วย
<laughs>
มันสวยดีอุตส่าห์เก็บ
ลูกสาวตามมาด้วยนะผม
โอ้ย เดินลำบากแท้
ก็บ่วงไม้นะผมเอามาหลายขั้นนะผมแต่มันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะผมเนี่ยยางมันหมดสภาพแล้วผม เกี่ยว แล้วก็ลวดนี่ก็ หงิกงอหมดแล้วผม แล้วก็ให้ดูนะผมเนี่ย ดักนะผมพันแรก เนี่ยฮะ วางขวางไปเลยผมทำบ่วงกลมๆแล้วก็เสียบทิมไปเลยครับผม เนี่ยสภาพหมายวันนี้ก็ นี่นะผมน้ำท่วมหมดนะฮะ ไปเดี๋ยวเดินไปดักกันนะผมวันนี้อยู่ไกลถนนแล้วเสียงมันค่อนข้างดังหน่อยนะผมต้องขออภัยนะนู่นเนี่ยไปดักหนูชายปากกล้วยนะผม เพิ่งไปส่งพี่เป็นโนมาเมื่อกี้นะครับผม <laughs> แล้วบ่วงมาใหม่นะ เนี่ยผมเดินมานะผม มีแต่น้ำเลยผมได้ทั้งทุ่งเลย ใส่เบ็ดดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> นี่ครับ ก็พอดีกลับเหลือจากที่ไปดักกับพี่เป็นโนมาเมื่อกี้นะผมนี่ฮะ ไปดักกับพี่เป็นโนมาตรงนั้นมัน4หลังหรือยังไงเนี่ยครับเหลือมาผมเอาไป10คันนะผมเหลือมา6หลังหรือไงเดี๋ยวมาใส่แถวนี้ดูครับผม จะดักหนูต้องขาวไม่มีที่ใส่นะผมเนี่ยบ่วง เดินแบกเลาะๆใช้ป่าดูนะผม เนี่ย หนูถ้ามันมีตัวมันจะมีรอยกัดอย่างนี้นะผมเนี่ย รอยอย่างเงี้ยเป็นรอยหนูใหญ่กัดนะผมเนี่ยไม่ใช่หนูเล็กนะผม เนี่ยมีแน่นอนนะผมสภาพนี้ เสียดายกับเหล็กมันน้อยไปหน่อยครับ ไปเดี๋ยวเดินแหวกดูครับก็หลังจากแผนหนึ่งนะครับผม <laughs> ที่ดักหนูไว้นะครับผม เดี๋ยวจะไม่เข้าเป้านะ <laughs> มาใส่เบ็ดต่อเลยนะ นี่ผม หมายเดิมครับผมเบ็ดเนี่ยทุ่งนาเรื่องเนี่ยผม ก็หากันหลายหน้าหลายทางเลยผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อนนะครับผมแล้ว แต่เบ็ดเดี๋ยวจะเดินยามให้ดูนะผมจะได้ตัวเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเขาใส่กันบ่อยใส่กันทุกวันเลยเนี่ย <laughs> ได้แล้วครับผม1แต้ม นี่ยังไง นี่ครับผม <laughs> ช่อนน้อยช่อนน้อย ไม่ต้องได้เยอะนะผม <laughs> ซื้อเขียดสั่งก็จับเขียดมา100นะผมนี่ได้ปลามาตัวนะผมคุ้มไม่คุ้มไม่รู้ครับผม <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวสัก5ตัวก็พอผมเนี่ยตัวรุ่นนี้เอาไว้พอได้แกงนะผมพอได้ใส่ให้ พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะฮะ ส่วนหนูเดี๋ยวไปดูเช้าทีเดียวเลยนะผม ใส่ไว้ก็พี่เป็นโนไว้10กว่าหลังนะผม นี่ฮะ โอ้เบ็ด โอ้ยโอ้ย ผ่านกิ่งไม้ผม <laughs> โอ้ยนู่นนะผมนู่นนู่นนู่น ฮึบ โอ้ยตัวนี้สวยเลยครับผม แต้ม2ครับผม อ้วนด้วยครับผม นี่เป็นไง ไม่พลาดแล้วครับผมคืนนี้ยังไงก็ได้กินแน่ครับผมปลา <laughs> สวยครับผมตัวนี้ก็สวยนี่3แต้มครับผม เดี๋ยวปักล้อถนนก็ขี่มอไซค์เลาะเลยนะผม โอ้ยตัวใหญ่ครับผม ไม่ถือว่าใหญ่มากครับแต่ว่ากำลังกินนะผมกำลังแกงน้ำไซนี่ นี่ครับแจ๋วๆเลย ก็ลุ้นสวัสดิ์กันตอนเช้านะผม กับพรานไนท์คนเดินป่า เมื่อวานนี้มาใส่ไว้กับพี่เป็นโนนะผมไปเดี๋ยวพาไปดูแล้วดักไม่กี่หลังนะผม <laughs> ดักไว้ในป่าเลยนะ ไม่รู้จะมีหนูหรือเปล่า โอ้ยตีคว่ำเลยครับผม โห คันแรกคว่ำเลย โอ้โหไม่อยู่ครับผม เมื่อวานดักไว้นี่นะครับ โอ้โห <laughs> ดักน้อยด้วยนะผม เมื่อวานดักกับพี่โนยตรงนี้4 คันนะผมไม่รู้ติดหรือเปล่า คันนี้ไม่โดนนะผม รู้สึกว่า กับผมจะหายนะผมแล้วก็ยังไงไม่รู้ผม <laughs> เนี่ยผมว่าผมดักไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเมื่อวานเนี่ย แล้วเมื่อวานมันมีคนเขามาใส่อยู่ตรงฝั่งนู้นด้วยนะผมเนี่ยมีคนมาใส่อยู่ตรงนั้นนะ ที่มาดักกับพี่ปโนแล้วผมก็เลยกลับนะผมแต่ใส่ทิ้งไว้4 คันนะผม เนี่ยแล้ว มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ครับผมใส่จะแห่ของผมไปแล้วป่ะเนี่ย ไม่เจอนะผม เนี่ยดักไว้4 คันครับเหลือ3 หลังไง ไปครับเดี๋ยวมาดูจุดนี้ผม <laughs> ไอ้ที่ไปดักกับพี่เป็นโนไว้ตรงนั้น4 หลัง พวกลักหนูไปด้วยนะครับผมแล้วก็ปลดไปด้วยนะลักกลับไปด้วยปลดหนูไปพร้อม <laughs> เราดูตรงนี้ครับผมว่าจะโดนหรือเปล่า เนี่ยที่ผมมาใส่คนเดียวนะผมเมื่อวานนี้ ยางขาดไปแล้วครับผม ยางมันเปื่อยผมไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ย รอยสภาพ ยางผุแล้วนะโอ้ จบเลยครับผมอย่างนี้คงไม่ติดหนูแน่เลยงานนี้ <laughs> ไว้เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะผมไม่รู้ว่ามันผุขนาดนี้นะผมเนี่ยเดี๋ยวจะหลักไปแล้ว ว่าทำไมเมื่อกี้มันขาดง่ายอย่างครับผม โอ้โหลั่นหมดเลยครับผม โคตรเปาะเลยครับเนี่ย จบแล้วอย่างเงี้ย แต่แบบนี้ <laughs> ไม่น่าจะได้หนูกินนะครับผม เมื่อวานลอง ดึงดูมันก็ยังตึงๆอยู่ผมก็เลยมาใส่นะผม <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนอย่างวงครับผมยางลั่นกรอบหมดแล้วครับผม เซ็งเลย จะได้หนูติดหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ติดก็อย่าว่ากันนะผมแล้วก็มีกับเด็กใส่ไว้ตรงนั้น6หลังนะผม โหพลาดเลย กินลองเอ๊ะทำไมยางมันขาดลองกระตุกดูได้ลั่นปักปักปักเลยครับผม เอ้า <laughs> ยังโดนตัวครับผมนี่ เอาตัวก็ยังดีครับผมจะขาดอยู่แล้วครับเนี่ย นี่ครับเปาะกิ่วไปแล้วครับผม ในตัวก็ยังดีครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวก็ญาติจัดการกันนะครับผม ไปยังเหลือข้างในอีก 3-4 หลังนะครับผม สุดท้ายแล้วครับเนี่ยเพิ่งได้ตัวเดียวผมได้ก็ได้นะผมไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะผม <laughs> ข้างหน้าแล้วถึงครับ น้ำท่วมผมช่วงนี้ อุ้ยโคลน อ๋อมันโคลนใส่ปากรูไว้ เนี่ย เหลือแต่หลักนะผมมันขาดนะผม โอ้ยมีคันนี้ติดด้วยผม โอ้คันนี้ติดตายโหพันตายทำไมตายคงไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยผมใส่ปากรูไว้ผมเนี่ย เลยมันขาดตรงนี้ไปเลยนะผมปลึกไปเลยนะมันผุนะผมโอเคได้2ตัวก็ยังดีครับผมเนี่ย กิ่วหมดแล้วครับผมเนี่ยยางดูแล้วผม เนี่ยยังบวมมันขาดนะผมเนี่ย ตรงหัวนะฮะ เนี่ย <laughs> ไปแล้วมีติดตรงนั้นนะตัวนะหมดแล้วครับผมได้มา2ตัว แล้วเดี๋ยวไปดูกับเหล็กกันนะครับผมนู่นในป่าดูนะเนี่ยครับผมเปาะจริงไม่เปาะจริงก็รู้ครับดูยางนะผม โอ้ไม่งั้นได้5-6ตัวเลยนะเนี่ย ดีในตัวนี้มันพันหญ้าตายนะผม <laughs> บักหำบักหำบักหำ โอ้ยคันแรกไม่ทำงาน นี่วางไว้ซื่อๆซื่อๆเดี๋ยววางไว้ เฮ้ย โห โอ้โห โอ้ยรอยแท้ขี้ตายเลยครับผมเนี่ย ตีไม่โดนนะครับผม เสียดายเลย คันนี้ไม่ลั่นนะครับผม อ้าว กลับหาย ติดตะตวงไหมแล้วนะ โหทุกคน ไม่เคยโดนเลย อะไรอยู่เนี่ย ติดตะตวงผมเช้า ไปเดี๋ยวไปเก็บไว้เลยนะผมเดี๋ยวไปดูในทีที่บ้านนะผม นะฮะ ไม่ปลากับหนูผมมันต้องได้อะไรสักอย่างนะผมวันนี้ <laughs> ก็ถึงบ้านแล้วนะผมแผนหนึ่งไม่ได้นะผม เล่นหนูมา2 ตัวเอง กับเหล็กนี่ครับแผน2ครับผม พอได้อยู่ได้กินไปนะครับผม นี่ฮะ ได้กี่ตัว
สอง
<laughs>
พ่อไหนไปเก็บหนูมาแล้วเหรอ
ไปเก็บมาแล้วดิ
เอ้าทำไมไม่ชวนหนูไปอ่ะ
ก็ตัวเองยังไม่ตื่นไง
ก็หนูตื่นแล้วเนี่ย
นี่นะผม
อะไรอ่ะ
ไปกว่าไปดักกับพ่ออีกไหม
ไปตอนไหน
จะไปไง เดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับผม ไม่ได้เลยผมหนู ได้ไป2 ตัวน้อยๆนะหนูน้องขาวใช่
ไปเก็บหนูมาเหรอ ไปเก็บหนูที่เมื่อวานเราไปวางอ่ะนะ
ไปแล้วเดี๋ยวไปแก้มือกันใหม่ครับผม
ค่ะ